ตัดมาที่กาลาเกอร์เขาจะมาพูดคุยกับซันเดย์ซึ่งเขาจะโดนเปิดโปงว่ามีความเกี่ยวข้องกับมรณะซึ่งซันเดย์ไม่พอใจมากที่โรบินโดนสังหารจนยอมขัดคำสั่งของเบื้องบนและตามสืบเรื่องโรบินเมื่อเห็นว่าความลับแตกกาลาเกอร์ก็เลยเรียกมรณะมาจัดการกับซันเดย์ครับกลับมาที่ทางรถไฟนิดนึงทางบูทฮิลได้บุกเข้ามาที่รถไฟครับซึ่งบูทฮิลบอกว่าตัวเองเป็นกาแล็กซี่เรนเจอร์แล้วก็ต้องการขอความช่วยเหลือจากตันเถิงและปอมปอมซึ่งตัวเขาต้องการจะเข้าไปในพีนาโคนี่เพื่อตามหาไอเชลอนครับข้ามมาทางฝั่งไอเชลอนหลังจากใช้ดาบฟันไปประมุขแห่งความฝันจะเข้ามาหาเธอแล้วก็ขอให้ไอเชลอนออกไปจากที่นี่เพราะพลังของเธอมันอันตรายเกินไปซึ่งเธอก็จะยอมออกไปแต่โดยดีแต่ก่อนจะไปเธอจะเตือนว่าพินาโคนี่ตอนนี้กำลังหันหลังให้กับประสานแต่ไม่ว่าเป้าหมายจะมีอะไรต่อไปสิ่งที่เธอเห็นก็มีเพียงจุดจบแบบเดียวเท่านั้นก็คือความว่างเปล่ากลับมาที่ตัวเราหลังจากการต่อสู้จบลงจะฟื้นขึ้นมาในสถานที่แปลกประหลาดที่นี้เนี่ยเราจะเจอกับแซมเขาจะบอกว่าตัวเขาเองคือไฟไฟเป็นนักล่าเซราลอนซึ่งตัวเขาหรือตัวเธอเนี่ยได้สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจึงให้ซิลเวอร์วูฟเชิญเราไปเจอกับมรณะครับตอนแรกเธออยากจะเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันก่อนเพราะตัวเธอถูกส่งไปยังเขตแดนความทรงจำที่ไม่ได้อยู่ในเขตของพินาโคนี่เป็นดินแดนที่เก่าแก่และซุกซ่อนอยู่และที่เธอติดต่อเราได้เนื่องจากประกายดาบสีแดงของอาเชลอนได้ทำลายกำแพงในความฝันและทำให้เราตกมาอยู่ในฝันแดนลึกครับหลังจากจบการสนทนาเราจะฟื้นมาในแดนฝันร่วงโรยซึ่งมรณะที่เรามองว่าเป็นปีศาจแท้จริงแล้วเนี่ยคือผู้คุ้มกันของดินแดนแห่งนี้และสามารถพาคนข้ามไปมาได้ซึ่งกาลาเกอร์เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับที่นี่ครับระหว่างที่กำลังเดินอยู่เราก็จะได้พบกับมิชาและก็เจ้าหนูนาฬิกาด้วยพวกเขาจะบอกว่าที่นี่คือบ้านของเขาซึ่งแต่เดิมเดินทางไปมาได้ไม่ยากนะแต่ช่วงหลังไม่สามารถเดินทางได้อย่างอิสระจึงต้องใช้มรณาหรือที่คนในพื้นที่จะเรียกว่าเจ้านิดเพื่อรับส่งมาอย่างที่แห่งนี้ครับเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเจ้านิดเนี่ยเชื่องมากและตามปกติกาลาเกอร์จะเป็นคนดูแลมันก่อนที่เขาจะพาเราไปหาโรบินครับระหว่างทางเราก็จะได้เจอกับพรรคพวกคนอื่นๆก็คือมาชแล้วก็ฮิเมโกะโดยฮิเมโกะตอนนี้กำลังคุยกับไมคะอยู่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รับผิดชอบแดนเนรเทศและเป็นผู้ดูแลหลุมศพเขาจะพาเราไปยังหลุมศพครับแต่ก่อนหน้านั้นเราจะไปเจอกับโรบินก่อนเธอจะบอกกับเราว่าเสียงของเธอแปลกไปเหมือนประสานกำลังมีปัญหาเพราะมีบางอย่างที่ไม่เข้ากันและบางทีอาจจะเป็นสัญญาณว่าแดนฝันแสนหวานกำลังจะพังทลายลงครับโรบินเล่าให้เราฟังว่าเขตแดนทั้งสิบสองของแดนฝันกำลังขยายออกไปอย่างไม่หยุดแต่ทุกครั้งที่มีเหตุผิดปกติในฝันพวกผู้นำตระกูลจะไม่สนใจอะไรเลยมีเพียงแค่ซันเดย์ที่สนใจเธอบอกว่าสัมผัสได้ถึงพลังของประสานจากที่นี่มากกว่าแดนฝันซะอีกตัวเธอรับไม่ได้ที่บ้านเกิดของตัวเองกำลังอ้างชื่อประสานแต่แนวทางที่กำลังไปกลับตรงกันข้ามครับเธอต้องการรู้ให้แน่ชัดว่าทำไมช่างนาฬิกาถึงแตกหักกับตระกูลและใครเป็นคนทรยศกันแน่และเธอตัดสินใจบอกกับไมคาว่าจะไม่ขึ้นเวทีประสานเสียงตัดกลับมาที่กาลาเกอร์เขาจะอยากให้ซันเดย์ร่วมมือด้วยกันกับตนเองโดยเขาต้องการตามหาคนทรยศเพื่ออนาคตของพีนาโคนี่ครับแล้วก็กลับมาที่ทางไมคาอีกครั้งเขาจะพาเราไปยังหลุมศพที่นี่จะมีหลุมศพของลาซารีนาและเทียนันโดยทั้งสองคนเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกในอดีตครับและก็เป็นตัวเชื่อมต่อพีนาโคนี่เข้ากับดวงดาวอื่นๆด้วยรวมถึงเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้แอสดานา สำหรับทางลาซารีนาได้สละชีพในสงครามอิสรภาพเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสสารความทรงจำก็เลยขับยันไปกลางระบบดวงดาวและไม่กลับมาอีกส่วนเทียนันเป็นคาวบอยที่ถนัดการใช้ปืนเขาพาผู้คนข้ามผ่านสงครามจากภายนอกแต่ก็ไม่อาจอยู่ได้จนถึงวันที่สันติสุขมาเยือนเพราะว่าหลังจากสงครามจบลงสิบปีเขาได้นำผู้นำตระกูลแลมมอสไปสำรวจนอกระบบดาวแต่ถูกสวามปิดล้อมและถูกกวาดล้างไปทั้งหมดครับหลังจากนั้นกาลาเกอร์จะตามมาสมทบเขาจะเล่าให้ฟังตนเองคือผู้สร้างแนวฝันร่วงโรยและเป็นผู้ช่วยของช่างนาฬิกาและขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนส่งบัตรเชิญไปให้บุคคลต่างๆรวมถึงพวกเราด้วยเขาเรียกตัวเองว่านักแต่งประวัติศาสตร์และบอกว่าดาวแห่งการเฉลิมฉลองในปัจจุบันคือภัยพิบัติสเตลลอนของอัสตานาและเล่าอดีตให้เราฟังโดยจุดเริ่มต้นหลักๆมาจากการสละชีพของเพื่อนๆทำให้ช่างนาฬิกาต้องเร่งเวลาบุกเบิกครับเพราะเขารู้สึกว่าตัวเองเหลือเวลาไม่เยอะแล้วแต่จากผลของการกระทำนั้นทำให้สเตลลอนแทรกซึมเข้ามายังดินแดนฝันสังเคราะห์ดั้งเดิมและตระกูลก็ได้ฉวยโอกาสนี้เข้ามาช่วยยุติความโกลาหลและมีส่วนร่วมสร้างพินโคนีในนามของประสานครับทีนี้ช่างนาฬิกาที่ไม่รู้เรื่องราวก็ได้ส่งคำเชิญไปทั่วทั้งจักรวาลเลยครับช่วยโปรโมทดาวว่าเฮ้ยดาวนี้มันดีนะก็จนมีคนมาเต็มไปหมดเลยแต่ความจริงแล้วดาวนี้สเตลลอนไม่ได้ถูกปิดผนึกแต่มันยังคงอยู่ในแดนฝันในอีกรูปแบบหนึ่งครับมันได้อาหารจากจิตใจของผู้คนทั้งความสับสนความเกียจคร้านและความกลัวตระกูลได้ขยายและหล่อเลี้ยงความอ่อนแอพวกนี้จนทำให้พินโคนีกลายเป็นเรือนจำในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งทำลายได้ยากกว่าในอดีตแต่กว่าจะทราบเรื่องนี้ตระกูลก็ได้ทุกอย่างไว้ในมือแล้วครับกาลาเกอร์จึงต้องยืมพลังจากความลึกลับมาซ่อนตัวในเขตแดนความทรงจำที่วุ่นวายจากนั้นก็ใช้เวลาอีกหลายปีในการสร้างมีมเจ้านิทราขึ้นมาและเขาก็ได้ส่งจดหมายเชิญไปยังที่ต่างๆเพื่อหาทางจัดการกับสเตลลอนโดยกาลาเกอร์จะบอกว่าคนที่รู้เรื่องก็คือซันเดย์ครับซันเดย์จะบอกว่าสเตลลอนอยู่ที่โรงละครและคนที่ใช้สเตลลอนทำทุกอย่างน่าจะเป็นโคเฟอร์วูดหรือประมุขแห่งความฝันตัวซันเดย์จะบอกเขาจะไปพบกับผู้นำตระกูลและหาประมุขให้เจอหากเขาเบี่ยงเบนไปจากปราสาทจริงๆเขาจะอยู่ข้างพวกเราเพราะถ้าหากว่าบางคนใช้พลังของสเตลลอนกระจายไปทั่วแดนพร้อมกับเสียงเพลงจะไม่มีใครตื่นขึ้นมาจากฝันอีกเลยครับฝั่งกาลาเกอร์จะบอกว่าเล็กแมนหรือช่างนาฬิกาได้เตรียมมรดกเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยซึ่งทางลับจะเปิดขึ้นมาและสิ่งที่รออยู่ก็คือร่างของมิคาฮารีชาเล็กเวิร์คครับตัดมาทางรถไฟดันถึงกับบูทิวจะพบกับอาเชรอนและก็แบล็กสวอนเธอจะขอให้รถไฟวาร์ปออกไปก่อนเพราะมีอันตรายและเธอจะขอโทษทางบูทิวเพราะเธอบอกว่ามีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถติดต่อกับ Galaxy Ranger ได้เธอก็เลยอ้างตัวว่าเป็น Galaxy Ranger ครับโดยเหตุผลที่เธอทำแบบนี้เพราะว่าเธอเคยสัญญากับบุคคลคนหนึ่งเอาไว้ตัดกลับมาที่ตัวเรานะครับพวกเราจะหาทางเข้าไปในโรงละครก่อนงานจะเริ่มให้ได้จึงไปเข้าร่วมงานออดิชั่นโซแกรดเพื่อให้ได้สิทธิ์ในการเข้าไปในโรงละครก่อนแต่การจะทำแบบนั้นได้ต้องเอาชนะงานนี้ให้ได้และได้ตำแหน่งซูเปอร์สตาร์แห่งการเฉลิมฉลองมาก่อนแม้ว่าเรื่องมันจะวุ่นวายนิดนึงแต่สุดท้ายตัวเรากับไฟไฟก็สามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จแต่ทว่าคนที่รออยู่กลับเป็นซันเดย์ครับเขาจะบอกว่าหลังจากการหารือแล้วเขาและสายตระกูลโอ๊กไม่สามารถตอบรับคำขอของพวกเราได้นั่นก็คือการจัดการกับสเตลลอนเพราะหากเป็นเช่นนั้นแดนฝันจะกลายเป็นแดนที่ไร้กฎเกณฑ์ย้อนกลับไปเล็กน้อยจากการพูดคุยกันกับผู้นำตระกูลตัวผู้นำเนี่ยได้สาบานต่อประสานเพื่อความบริสุทธิ์ใจ และสาบานต่อเทพที่ตัวเขานับถือ แต่ทางนี้เวลกลับสงสัยว่าอาจเป็นกลอุบายครับและได้พูดถึง part หนึ่งที่โดนกลืนกินไปแล้วและกลายเป็น part เดียวกันกับประสานและหลอมรวมกันจนแยกไม่ออก เห็นแบบนั้นเจ้าตระกูลจึงบ่ายเบี่ยงและส่งเวลกับโรบินไปพัก ซึ่งความจริงแล้วซันเดย์และเจ้าตระกูลนั้นทำทุกอย่างเพื่อพร้อมเพรียงครับกลับมาที่งานแสดงซันเดย์จะเล่าเรื่องของตัวเองในอดีตที่พบและชี้ให้เห็นว่าปัญหาของพินาโคนีไม่อาจจะแก้ไขได้ด้วยประสานสิ่งที่จะทำให้สวงสวรรค์เป็นจริงได้มีเพียงพร้อมเพรียง ซึ่งจุดประสงค์ของเขาก็คือทำให้ทุกคนมีความสุขอยู่ในฝันตลอดกาลนะครับพวกเราจะได้ทบทวนถึงเรื่องที่ผ่านมา และนึกย้อนไปถึงการเลือกของตัวเองหลังจากพบกับช่างนาฬิกา โดยพวกเราจะได้เดินทางไปตามหาความทรงจำของมิชาที่หายไป ซึ่งความจริงแล้วเขาคือเงาสะท้อนชีวิตของช่างนาฬิกาที่มีอยู่ในความฝัน แต่แยกตัวออกมาและมีรูปร่างของช่างนาฬิกาในอดีตสมัยเด็ก โดยในอดีตเขามีปู่ที่ชื่อมิคาฮารีเป็นนักเดินเรือที่ยิ่งใหญ่ ตัวเขาใฝ่ฝันอยากจะออกเดินทาง และท้ายที่สุดเขาได้ออกเดินทางไปกับขบวนรถไฟ และกลายเป็นผู้บุกเบิกครับ ตัวเขาเป็นช่างเครื่องของทีม และต่อมาก็ได้หยุดอยู่ที่อัสดานากับเพื่อนสองคนร่วมกันก่อตั้งพินาโคนีในยุคแรกขึ้นมา และต่อสู้เพื่ออนาคตของมัน ตัวเขาอยากให้ใครสักคนมาพาโลกนี้กลับคืนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง และให้พวกเราตัดสินใจ รวมถึงได้มอบนาฬิกาพกที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดให้ รวมถึงหมวกที่คอยนำทางให้กับเขาในอดีต โดยเขามองว่าควรจะถึงเวลาแล้วที่ตัวเองจะพักและส่งต่อเรื่องราวให้กับคนรุ่นใหม่
いつまでも回り続ける。でも何があろうと人は進まなければならない。
その針が永遠に前を指しているように。僕の旅はここまで。ここからは君の道だ。
その針が永遠に前を指している。
จากเรื่องราวต่างๆทำให้เราตัดสินใจปะทะกับซันเดย์ การตัดสินใจนั้นทำให้ประสานเหลือบมองมายังพีโนโคนี่พอเห็นดังนั้นซันเดย์ก็เลยตัดสินใจว่าจะเชิญเรามาที่โรงละครและไปตัดสินกันที่นั่น ส่วนฟลายไฟจะขอแยกไปทำหน้าที่ของเธอ และพวกเราจะไปตัดสินกับซันเดย์ครับ ก็ตัดมาที่กาลาเกิลเล็กน้อยเขาจะบอกว่าอีกไม่นานเขาจะตามไป น่าจะเป็นการพูดกับช่างนาฬิกานั่นเองครับ ขอย้อนมาอีกส่วนหนึ่งก็คืออดีตของอาเชลอน เธอจะอยู่กับชายแก่คนหนึ่งและเล่าว่าตัวเองได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และการค่อยๆสูญเสียตัวตน คือหนทางที่ผู้ทำลายตนทุกคนต้องเผชิญ แต่อย่างน้อยเธอก็ยังไม่ได้สูญเสียประสาทสัมผัสและความทรงจำทั้งหมด เธอเล่าว่ามีเพื่อนอยู่ที่โมกรอนเป็นผู้มาเยือนนิรนามตัวเล็กๆที่อยากส่งตัวเองไปที่ไอ เธอบอกว่าอยากจะเดินไปบนเส้นทางที่ลึกและไกลกว่าอาคิวิลี่ แต่สุดท้ายเธอก็จากไปด้วยรอยยิ้มครับ ที่โรงละครซันเดย์จะเตรียมตัวรับมือกับเรา โดยเขาจะคุยกับประมุขแห่งความฝันและบอกว่าตัวเองจะเป็นคนบรรเลงเพลงเอง เนื่องจากโรบินไม่ได้ต้องการจะบรรเลงเพลงให้กับประสาน หลังจากพวกเราเดินทางมาถึงโรงละครซันเดย์จะเล่าถึงอดีตของดาวดวงนี้เกี่ยวกับการกำเนิดดวงดาว แต่โดยสรุปแล้วคือเขาต้องการสร้างสวรรค์ขึ้นมาในแดนฝันที่ไม่ต้องตื่น มีเพียงพร้อมเพรียงเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนั้นได้ แน่นอนว่าเราไม่เห็นด้วยครับ จึงได้เข้าปะทะกับซันเดย์ซึ่งเขาได้เชิญโดมินิคัสแห่งคณะร้องประสานเสียงมาสู้กับเรา ขณะที่เรากำลังลำบากตั้นเหิงจะใช้เจดอาบาคัสและนำทหารจากโลฝูมาช่วย เหตุการณ์เหมือนจะจบลงด้วยดีครับ
高々たる異例よ、我が命に従え。残。
เราจะฟื้นขึ้นมาเพราะมัชมาเรียก เธอจะบอกว่าพวกเราอยู่ในโลกความจริง และเรื่องราวต่างๆ จบลงแล้ว ส่วนพวกฮิเมโกะจะกำลังขอบคุณทางเซียนโจที่เข้ามาช่วยไกลเกลี่ยปัญหาในพินาโคนี่ครับ โดยเวลจะเล่าว่าจิงหยวนได้ช่วยเหลือพวกเราไว้ทำให้หนีออกมาได้ ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ เราจะเอะใจหลังจากที่แบล็กสวอนช่วยเตือน ด้วยเธอจะบอกว่าสถานการณ์ที่เราอยู่ตอนนี้ผิดปกติ แท้จริงแล้วเรากำลังหลับอยู่ในความฝัน ส่วนความเป็นจริง พวกเราได้ต่อสู้แพ้ ซึ่งจะมีจุดที่ผิดพลาดที่ทำให้เรารู้ตัวคือการเจอกับมิชาในความเป็นจริง หมายความว่าตั้งแต่เราเข้ามาในพินโคนี่คือเหตุการณ์ถูกย้อนอดีต หลังจากที่เราสู้แพ้และถูกทำให้หลับฝันไปนั่นเองครับทางนี้ทุกอย่างน่าจะเคยเกิดขึ้นจริงๆ เว้นแต่เรื่องของมิชาที่เป็นสิ่งผิดปกติ แต่เราตื่นขึ้นมาได้เพราะนึกถึงสิ่งผิดปกตินั้น โดยอ้างอิงจากคำบอกเล่าของ Black Swan นั่นเองครับ หลังจากนั้นเราจะเดินทางมาถึงห้องโถงและพบกับคนอื่นที่ตื่นมาก่อน นั่นคือโรบิน ซึ่งใช้เสียงร้องนำพาพวกเรามาที่นี่ หลังจากนั้นตันเหิงกับบูทิวจะเข้ามาสมทบ พวกเราจึงคิดที่จะใช้คนจำนวนมากทำให้ความฝันโดนรบกวนบูทิวจะเสนอให้ใช้วิธีการเรียกรวมเหล่ากาแล็กซี่เรนเจอร์มาที่นี่ด้วยของที่ทางอาเชรอนได้รับมา หลังจากที่ความฝันสั่นคลอนแล้วโรบินจะใช้เสียงร้องของประสานปรับจูนผู้คนเพื่อชี้ให้พวกเขาตื่นสู่ความเป็นจริงครับอาเชรอนจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำความสำเร็จได้เป็นผลมาจากความพยายามของไฟไฟซึ่งเธอตื่นขึ้นมานานแล้วและหารถไฟท่ามกลางทะเลแห่งดวงดาวจนเจอ จากนั้นก็นำทุกอย่างที่เกี่ยวกับพร้อมเพรียงมาให้พวกเรา แต่สิ่งที่เธอต้องแลกนั้นคือความตายที่แท้จริง และจะบอกว่าอย่าทำให้เธอคนนั้นผิดหวังครับ ตัดมาที่อาเชรอน เราจะพบว่าชายแก่ที่อยู่กับเธอในอดีตแล้วแท้จริงเสียชีวิตไปแล้ว และที่นี่ก็คือโลกอีกฝั่งหนึ่งเธอทำหน้าที่ในฐานะของผู้เฝ้ามองที่จะคุ้มกันเส้นทางไปสู่หุบเหวแห่งการลบล้าง ชายแก่ที่อยู่กับเธอก็คือเทียนันอดีตผู้บุกเบิกที่มาอยู่ที่พีนาโคนีนั่นเองครับ โดยเธอได้รับปากเรื่องบางเรื่องให้กับทางเทียนันนั่นเองครับ และเราจะได้รู้ชื่อจริงของอาเชรอนก็คือไรเดนโรเซนโมลิเม
金色の夢が動き始める。これから訪れる夜、あなたは挫折を味わい、悲劇を目にするだろう。やがて世界はモノクロになる。そこには一抹の赤が現れるが、すぐに消えてしまう。だが信じてほしい。あなたが決断を下すとき、その赤は再び現れる。この言葉の意味をよくかみしめ、目覚めの世界へ帰るといい。
俺たちが探している答えは
私たちが探している答えは。
そこにある。
หลังจากที่ตื่นขึ้นมาเราจะได้ปะทะกับซันเดย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เราสามารถเอาชนะได้สำเร็จสุดท้ายแล้วซันเดย์จะถามกับเราว่าทำไมเราจึงต้องฝันเราก็จะตอบกลับไปว่าเพราะพวกเรานั้นต้องตื่นจากความฝันก่อนที่โรบินจะเข้าไปโอบกอดซันเดย์และบอกว่าได้เวลาตื่นจากฝันแล้วเมื่อการต่อสู้จบลงพร้อมเพียงจะหลับไหลไปอีกครั้งและฝั่งองค์กรก็จะได้สิทธิ์ในการเจรจาซึ่งอเวนจูรินก็รอดมาได้จากฝีมือของอัศวินแห่งความงามครับเจดจะบอกว่าเธอกำลังเดินทางไปยังพีโนโคนี่กลับมาทางทีมรถไฟแล้วจะตื่นขึ้นมาจากเสียงของมาร์ชเธอจะเล่าให้ฟังว่าเซลลารอนได้ถูกผนึกไปเรียบร้อยแล้วและงานแสดงดนตรีได้ถูกเลื่อนไปก่อนรวมถึงทีมรถไฟจะได้รับเชิญให้ขึ้นเรือประกายอัคนีของตระกูลเพื่อเข้าร่วมการเจรจาในฐานะพยานมาทางไฟไฟเธอจะคุยกับซิลเวอร์วูฟและบอกว่าตัวเธอยังมีงานที่เหลืออยู่เพราะสคริปต์ของเธอยังไม่จบโดยยังเหลือสิ่งที่ยากจะลืมเลือนที่สคริปต์ได้บอกเอาไว้ครับมาที่สถานที่ประชุมโทปัสจะอยู่ที่เรือประกายอัคนีและได้พบกับเจดซึ่งเป็นตัวแทนจากองค์กรที่มันเจรจาการเจรจาจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่โดยตัวแทนจากทางฝั่งพิโนโคนีก็คือออตตี้จากสายตระกูลอัลฟาฟาเขาจะไม่อยากอยู่ใต้องค์กรและคิดจะจัดการสิ่งต่างๆและเรื่องธุรกิจโดยตัวเองครับจนเจดจึงต้องเข้ามาเจรจาอีกครั้งและบอกถึงผลร้ายที่จะไม่ร่วมมือกันสุดท้ายออตตี้จึงยอมรับในข้อตกลงเพราะไม่เห็นถึงประโยชน์ที่จะขัดขวางองค์กรและผลประโยชน์ที่ได้จากการร่วมกันนั้นน่าสนใจกว่ามากครับโดยสรุปก็คือองค์กรจะเข้ามาซื้อหุ้นของพินาโคนี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และจากนั้นจะโอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับทาง Astral Express ที่มีส่วนร่วมในการจัดการกับวิกฤตโดยมีฮิเมโกะเข้ามารับฟังด้วยและเธอยินดีหากทีมขบวนรถไฟคนอื่นโหวตตกลงรวมถึงยินดีจะช่วยเหลือในการฟื้นฟูพินาโคนีหลังจากนี้ด้วยและกับพินาโคนีจะต้องไม่บิดเบือนในวิถีของประสานอีกครับตัดมาทางไฟไฟเธอจะได้เจอกับเจดซึ่งตัวของเจดมีความตั้งใจจะทำความรู้จักกับสเตลลารอนฮันเตอร์แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะเป็นศัตรูกันก็ตามครับซึ่งนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอไม่เกี่ยวกับองค์กรเธอจะเล่าว่าสิบหัวใจหินแต่ละคนมีเป้าหมายที่แตกต่างกันการมารวมกันเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นและเธอคาดหวังถึงการพบเจอกับพวกสเตลลารอนฮันเตอร์ในอนาคตครับกลับมาที่ตัวเราจะเหลือความวุ่นวายอย่างสุดท้ายที่รออยู่ในระหว่างคอนเสิร์ตที่โรบินร้องเพลงสปาร์เกิลจะปรากฏตัวออกมาและบอกว่าได้วางระเบิดเอาไว้ทั่วเรือแล้วเราจึงต้องช่วยกันหาครับสุดท้ายเรื่องก็จบลงได้ด้วยดีจากการช่วยเหลือของไฟไฟที่นำระเบิดออกไปในจุดที่ห่างไกลแถมสุดท้ายเรายังโดนแกล้งอีกโดยการผลักให้ตกลงไปแต่ยังดีที่ไฟไฟมาช่วยไว้ทันครับเมื่อจบเรื่องทุกอย่างเราจะมาบอกลารุ่นพี่นักบุกเบิกที่นี่อาชรอนก็ได้นำดอกไม้มาวางยังหลุมศพก่อนหน้าเราแล้วซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เธอรับปากเทียนันเอาไว้หลังจากการบอกลารุ่นพี่แล้วก็บอกลากับอาชรอนด้วยรอยยิ้มการเดินทางในพินาโคนีก็จบลงด้วยดีครับหลังจากนั้นเราจะกลับไปรายงานเรื่องราวของรุ่นพี่ในอดีตให้กับปอมปอมฟังเขาจะร้องไห้อย่างหนักและทำเป็นโมโหและพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นซึ่งฮิเมโกะก็จะอยู่ปลอบใจเขาและหลังจากนั้นพวกเราจะพูดกันถึงเป้าหมายถัดไปก็เป็นอันจบบทพีนาโคนีด้วยดีครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับหากว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปสรุปเนื้อเรื่องส่วนถัดไปครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวพักก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ